พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่สิบพฤษภาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณแคทเธอรีน บริวเวอร์ นิวบรันสวิก แคนาดา ในหัวข้อเรื่อง กำลังและการทรงนำ ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อ เก้าถึงสิบ ถ้าข้าพระองค์จะติดปีกแสงอรุณและอาศัยอยู่ที่ส่วนของทะเลไกลโพ้น แม้ถึงที่นั่นพระหัตถ์ของพระองค์จะนำข้าพระองค์และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะยึดข้าพระองค์ไว้ คุณแคทเธอรีน บิวเวอร์เป็นพยานว่า
ดิฉันจำฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เสมอ เมื่อโรคหอบหืดของดิฉันมีอาการรุนแรง โรคหอบหืดของดิฉันมีอาการคงที่มาหลายปีแล้ว แต่จู่ๆดิฉันก็เริ่มมีปัญหาในการหายใจมาก บางครั้งรู้สึกเหมือนกำลังหายใจผ่านหลอดดูดน้ำ บางครั้งดิฉันลุกขึ้นมาเพื่อไอตลอดทั้งคืน นอนหลับได้บ้างเมื่อนั่งบนโซฟาปรับเอนนอน หมอผู้เชี่ยวชาญด้านปอดของดิฉันทำการทดสอบ และพยายามหาวิธีรักษาหลายๆอย่าง จากวันเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์กลายเป็นเดือน ทำให้ดิฉันท้อแท้มาก ดิฉันไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอย่างไร ไม่รู้จะพูดอะไร หรือแสดงความรู้สึกอย่างไร แต่ในวันที่ดิฉันกลัวมากเป็นพิเศษ พระคัมภีร์สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้านี้ นำให้ดิฉันได้รับพลังมากขึ้น เมื่อดิฉันอ่านในข้อ เจ็ดถึงสิบ ถ้อยคำของพระเจ้าโดดเด่นขึ้นมาสำหรับดิฉัน พระหัตถ์ของพระองค์จะนำข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะยึดข้าพระองค์ไว้ แม้ว่าเราจะหมดกำลัง พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นกำลัง และนำทางสำหรับเราทุกคน ไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมา อย่าลืมสงบใจทูลต่อพระเจ้าในสิ่งที่เราต้องการ และเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ แม้ในขณะที่ข้าพเจ้าท้อแท้ พระเจ้าจะช่วยให้ข้าพเจ้าดำเนินต่อไป และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่เป็นโรคหอบหืด ข้าแต่พระบิดา ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงนำทาง และเสริมกำลังข้าพระองค์ทั้งหลายในทางเดินชีวิต อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ